ยางรถแทรกเตอร์มือ 2 ขนาด 16.9-28 นะคะ หรือ 14-28 นะคะ วันนี้เข้าเพิ่มอีก 1 คู่นะคะ ก็เป็นยี่ห้อโอตานิค่ะ ยางเปอร์เซ็นต์แท้มือ 2 รุ่น F33 สำหรับตัวนี้รหัสสินค้า 709 นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลแล้วแจ้ง 709 ได้เลยค่ะ ตัวนี้หน้ากว้าง 16.9 ขอบกระทะ 28 นะคะผ้าใบหนา 12 ชั้นนะ พร้อมใช้งานนะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะ ตัวนี้จะมีตำหนิ 2 จุดนะคะ เป็นรอยตะปูทิ่มเดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมกันอีกที อันนี้พาชมดอกยางนะคะ ดอกยางเส้นที่อยู่ด้านหน้านะคะ นี่เลยที่กำลังถ่ายอยู่จะสวยกว่าเส้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ จะเหลือเยอะแล้วก็ลึกกว่านะคะ เส้นที่อยู่ด้านหลังก็จะดอกไม่สวยเท่าเส้นข้างหน้านะคะ ต่างกันนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ น้ำตาลขอปล่อยที่ราคาคู่ละ 12,900 บาท ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ มารับเองหน้าร้านกันได้ก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปนะคะ อันนี้พาชมด้านในนะคะ มีการเป่าไว้ 1 จุดนะคะเป็นรอยตะปูทิ่มข้างละ 1 เส้นนะคะ เป็นรอยตะปูทิ่มนะคะ เป็นรอยเล็กๆเลย ขอคนรับได้ไม่ซีเรียสนะคะ ปลายนิ้วเลยนะคะ แล้วก็อีก1เส้นนะคะ อีก1เส้นนะคะ นี่เลย ด้านในเป่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนอกก็ตามนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ จัดได้เลย 12,900 บาท มารับเองกันที่หน้าร้านได้ก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไป ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ